บ่นไปห่างไกลจุดหมาย เรามักจะอยากได้โน่นนี่นั่น เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ เมื่อยังไม่มีหรือไม่ได้มา ก็มักเสียกำลังใจ บ่น ตัดรอน เมื่อตั้งความปรารถนาแล้ว ไม่ได้มาสักทีก็บ่น บ่น บ่น โทษกรรม โทษโชคชะตา กฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงาน เมื่อจิตคุณมีความสั่นสะเทือนใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าทุกคนปรารถนาอะไรแล้ว ได้สมหวังทันที คนไทยบอกว่าเนรมิตได้ เหมือนเป็นเทวดา ถ้าเทวดาเนรมิตได้ทุกอย่างแล้ว ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นี้ทำไม บ่นบ่นบ่น รู้ไหม ว่านั่นคือการตัดรอน การสร้างความถี่จิตของคุณ สิ่งที่ต้องการ ก็อยู่ไกลเท่าเดิม เพราะรถไฟขบวนฝันของคุณหยุดเคลื่อนที่ สู่จุดหมายทุกครั้ง ที่คุณบ่น อยากบ่น อยากโทษโชคชะตา ก็เชิญบ่นไปเถอะ จักรวาลยินดีฟัง นานเท่าไหร่ก็ได้ รถไฟขบวนฝันของคุณก็จอดข้างทาง นานเท่านั้นล่ะ บางคน จอดข้างทาง บ่น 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 จนจบชีวิตมนุษย์ไป หารู้ไหม ว่าความสมหวังอยู่ข้างหน้าใกล้นิดเดียว คนบางคนอยากเล่าว่าทำไมจึงขัดสนและยากลำบาก ทั้งหมดที่เขาเล่ามันเป็นเรื่องจริง ชีวิตช่างน่าสงสาร แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันเป็นพลังงานขัดขวาง ยื้อยุดคุณไว้จากสิ่งที่ปรารถนา คุณอยากบอกให้โลกรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นผู้ถูกกระทำ เรื่องเป็นเช่นไร คุณอยากให้โลกรู้ความจริง จะได้เข้าใจว่าทำไม ทำไม คุณจึงติดอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่คุณทำดีที่สุดแล้ว เราเชื่อว่าคุณพูดความจริง อยากให้ผู้อื่นเข้าใจคุณ คุณอยากเล่าเรื่องราวของคุณหลายๆหน ให้หลายๆคนได้เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แต่ขอบอกว่า ยิ่งเล่าเรื่องเหล่านั้นนานเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งห่างจากสิ่งที่คุณปรารถนา นานมากขึ้นเท่านั้น ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ในวังวนที่ปลายลำธาร การจะได้อะไรสมใจปรารถนา คุณต้องทำใจสบายๆ ร่าเริง เต็มไปด้วยความขอบคุณและความรัก เรียกว่าโฟ อย่างสดใสไปกับชีวิต แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดก็จะพาคุณ ไปพบกับผู้คนและเหตุการณ์ ชักนำสู่จุดหมาย แห่งปรารถนานั่นเอง ถ้าความถี่คุณเท่ากับความถี่สิ่งที่ปรารถนาแล้ว จะเอาช้างมาล้างฉุดคุณไว้ จากความสำเร็จ ก็ยังยื้อยุดฉุดไม่อยู่เลย การจมอยู่ในความไม่สมปรารถนาเป็นแรงต้าน คุณบอกได้ไหม ว่าคุณมีความสุขเบิกบาน ขณะเล่าเรื่องความไม่สมหวังในอดีตเหล่านั้น เมื่อเล่าถึงชีวิตที่ผิดหวัง คุณก็จะรู้สึกหดหู่ อารมณ์คุณกำลังบอกคุณอย่างชัดแจ้ง ว่าคุณมาผิดทาง สิ่งปรารถนาอยู่ทางที่อารมณ์สว่าง สดใส เต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการมากแค่ไหน เริ่มสร้างสิ่งที่ปรารถนาในเชิงพลังงานวันนี้เลยดีไหม กล่าวถึงชีวิตที่สวยงาม มีบ้านมั่นคง มีคู่ชีวิตที่รักคุณมากมาย มีลูกที่ดี มีงานที่ดี มีเงินไหลมา อุดมสมบูรณ์ อย่าถามว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาได้อย่างไร ใช้เวลาวาดวิมานในอากาศ เขียนลงสมุดบันทึก ฝันกลางวัน ขอบคุณความต่างของชีวิตที่เจ็บปวด อันชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่ปรารถนาอยู่อีกปลายฟากฝัน ตัดรูปจากนิตยสารแปะข้างฝา เลือกหาแบบบ้านในฝัน อยากมีคู่หารูปถ่ายคู่หวานแหววมาใส่กรอบ ตัดหน้าเราแปะแทนเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวในรูปดังกล่าว อยากมีงานที่ดี ใฝ่หาว่างานเหล่านั้นต้องการบุคลากรความสามารถอย่างไร แล้วก็เสาะหาความรู้นั้นๆ จะไปขออาสาช่วยงานคนในอาชีพนั้นๆก็ดี หรือไปเลือกสมัครเรียนวิชาการที่เกี่ยวข้อง หยุดเป็นเหยื่อของชีวิตที่ไม่ปรารถนา ตั้งใจขยับความถี่จิตให้ร่าเริงเบิกบาน ขอบคุณทุกสิ่ง บวก หรือลบ ที่เคยได้รับมา ยิ้มสู้ ทุกอย่างในชีวิตสำเร็จในรูปพลังงานก่อนเสมอ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ ขอแนะนำให้คุณเก็บไว้เป็นความลับ ก่อนจะดีมาก เพราะถ้าคุณบอกใครว่ากำลังสร้างพลังงานเพื่อให้ฝันเป็นจริง คุณคิดว่าจะมีกี่คนที่เข้าใจคุณ คนก็คือคน ยิ่งคนในครอบครัวยิ่งแล้วหนัก พ่อแม่พี่ชายพี่สะใภ้ต่างคิดว่าเขารู้ดีที่สุด ว่าชีวิตคุณควรจะไปทางใด ถ้าเขารู้ดีเช่นนั้น ทำไมเขาผู้นั้นจึงไม่เลือกเดินเส้นทางนั้นเสียเองนะ เป็นผู้หญิงจะดิ้นรนไปทำไม เรียนสูงๆเดี๋ยวก็มีสามี ต้องออกมาเลี้ยงลูกเสียเวลาเสียเงินเปล่าๆ คุณไม่มีเงิน คิดเป็นเจ้าของกิจการ ประสบการณ์ก็ไม่มี ฝันไปหรือเปล่า เรามันเกิดมาจน ลูกพออยู่พอกินก็พอแล้ว บ้านเราไม่เคยทำธุรกิจ ไปคิดทำเข้าเดี๋ยวก็เจ๊งหรอก ยังไม่ทันเปิดธุรกิจเลย ให้พรเน่าๆ ให้เจ๊งเสียละ พ่อแม่ให้พรเน่าๆ เสียเอง แล้วธุรกิจของคุณจะรอดได้อย่างไร รอสร้างพลังงานขยับเข้าใกล้แหล่งฝัน กฎแรงดึงดูดจะนำผู้คนเกี่ยวข้องกับความปรารถนาของคุณเข้ามาใกล้ อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือของพระเจ้า เฟซบุ๊กก็เป็นเครื่องมือของพระเจ้าในพลังงานใหม่นี้เช่นกัน อยากมีบ้าน ไปไลฟ์เฟซสถาปนิก เฟซจัดสวน อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ไปซื้อหนังสือประวัตินักธุรกิจในดวงใจมาอ่าน ตามไปไลฟ์หน้าเฟซบุ๊กของเขา คุยกับคนที่คอมเมนต์ในโพสต์ของเขา ไปฟังสัมมนาวิชาการของเขา หรือที่เขาเขียนแนะนำ เป็นต้น การเกิดเป็นมนุษย์นี้ จิตวิญญาณต้องหาประสบการณ์ การเดินทางสู่สิ่งปรารถนาเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ อย่าเอาความคาดหวัง ไปใส่ไว้ที่ปลายทางว่าจะต้องทำอย่างไร จะได้มาเร็วๆ ได้มาหนึ่งชิ้นแล้วก็เบื่อ ต้องหาจุดหมายที่ปรารถนาใหม่อีกแล้ว การนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วดี แต่ถ้าคุณวางแผนจะไปเชียงใหม่ทางรถยนต์ คุณคิดว่าจะแวะเที่ยวที่ไหนบ้างล่ะ มีร้านอาหารอร่อยๆ ในเส้นทาง จะแวะช้อปปิ้งอะไรได้บ้างนะ เมื่อถึงเชียงใหม่ ไม่ว่าทางเครื่องบิน หรือทางรถยนต์ คุณได้กระทำกิจเดียวกันณปลายทาง แต่การเดินทางไปโดยรถยนต์กับเครื่องบิน วิธีไหนให้ความอภิรมย์กับชีวิตคุณได้มากกว่ากัน ชีวิตเกิดมาไม่ใช่เพื่อความสำเร็จ จากกิจหนึ่ง กระโดดไปล่าความสำเร็จจากอีกกิจหนึ่ง นั่นเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอด คุณที่ได้อ่านบทความนี้ มาไกล เกินสัญชาตญาณความอยู่รอดแล้ว รีบทำงาน รีบหาเงิน เครียดจนป่วย เงินที่หามา ให้หมดกับค่ารักษาพยาบาล แล้วตายไป เงินทองที่สะสมไว้ กลายเป็นของคนอื่น ช้าลงนิด Enjoy กับการเดินทาง คุณจะได้รับ ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอน แต่สนุกสนานอิ่มเอมในชีวิตมากกว่า ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ก็ได้ผลชีวิตแบบเดิมๆ ลองเดินเส้นทางที่แตกต่าง จะลองก็ได้ ไม่ลองก็ได้ เพราะคุณเป็นเศษเสี้ยวแห่งพลังงานผู้สร้าง คุณกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ด้วยการกำหนดทิศทางของพลังงาน ไม่ว่าจะทำด้วยรู้เท่าทันก็ดี หรือไม่เท่าทันก็ดี ขณะนี้ ได้ทราบเคล็ดลับแล้ว ก็เลือกให้ถูกต้องนะคะ